สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ คนรักการ์ตูนแปลงร่างทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีนะฮะชาวช่อง MR.Kai ทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงการ์ตูนนะครับ ดังอีกหนึ่งเรื่องนั้นที่ อ่า มีการฉายมาแล้วเนี่ยมากกว่า สามสิบ ปี นั่นก็คือการ์ตูนชินจังนะทุกคน คือถ้าใครเป็นรุ่นผมเนี่ยอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยยังไงต้องรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่จริงๆเนี่ยก็อาจจะรู้จักชินจังในนักพากย์คนใหม่ใช่ไหมทุกคน คือผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้ผมจะตั้งชื่อคลิปว่า การกลับมาดูชินจังอีกครั้งในรอบหลายปีทุกคน คือต้องย้อนกลับไปก่อนว่า คือผมอายุยี่สิบแปดใช่ไหม คือผมดูชินจังมาตั้งแต่สมัยอนุบาลทุกคน แล้วภาพจำไม่ใช่ภาพจำผมพูดผิด เสียงจำของผมของการ์ตูนชินจังนะฮะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นนักพากย์ชินจังก็ตาม หรือว่าจะเป็นพ่อของชินจัง แม่ของชินจัง มิซาเอะ ฮิโรชินะฮะ ก็ตามหรือเพื่อนๆชินจังเนี่ย ผมจะคุ้นชินนะครับกับ การพากย์ของ อ่า ที่เป็นแผ่น ซี ดี เนี่ย วี ซี ดี เนี่ย คือของค่าย อี วี เอส กับของทางฝั่ง ช่องสาม อืม ทุกคน ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ย คือไม่เคย อ่า ฟังเสียงพากย์เก่าเนี่ย มันอาจจะหาฟังยากนิดนึงนะครับ คือผมก่อนหน้านี้ตอนอยู่ประมาณมห้ามหกนะฮะ คือพ่อซื้อคอมมานะ เออ แล้วเมื่อก่อนนี้โฟร์แชร์ดังมาก ผมก็โหลดแบบการ์ตูนชินจังไว้ในโฟร์แชร์ อ่า ในโฟร์แชร์ แล้วก็มาอยู่ในคอมอะเยอะมาก แล้วผมก็ลงคลิปชินจังอะใน YouTube ทุกคน แล้วคนดูเยอะมาก เยอะมาก แต่ตอนนี้ คลิปพวกนั้นอะหรือช่อง ช่องนั้นอะมันลบ มันถูกลบไปหมดแล้ว เอาจริงๆ แล้วก็แบบ ลงแบบงูงูปลาปลาหรือแบบไม่รู้เรื่องอะไรอะ จนจำได้ว่าไม่รู้ลงคลิปอะไร แล้ว มันมีเงินเข้ามาเป็นดอลลาร์ และแต่ตอนนั้นคือมันเด็กมากทุกคน มห้ามหกสำหรับผมมันเด็กมากแล้วไม่รู้ว่าเฮ้ย มันคืออะไรไงเหมือนเลยเออพอนึกย้อนกลับไปเออเสียดายเนอะเมื่อก่อนมันน่าแบบเออน่าจะทำ YouTube ตั้งแต่ตอนนั้นไงแต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้น YouTube มันเพิ่งเข้ามาแล้วก็คือเทคโนโลยีการตัดต่อมันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้ทุกคนเออ มันก็เลยแบบว่า ดูมาตลอดดูการ์ตูนชินจังมาตลอดผมบอกเลยว่าการ์ตูนชินจังตอนเก่าๆอ่ะแทบทุกตอน เรียกได้ว่าทุกตอนดีกว่าที่เป็นเสียงพากย์ของ อี วี เอส กับของภาคช่องสามอ่ะ ชื่อว่าผมดูมาหมดแหละทุกตอนแล้วดูซ้ำๆ สี่ห้ารอบตอนหนึ่งตอนทุกคนผมแบบชอบดูมากดูไปขำไปดูไปขำไป แล้วมันก็หายไป นะครับแล้วพอกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลายปีต่อมากลับมาอีกครั้งหนึ่ง น่าจะหลายปีแล้วล่ะนะฮะ ก็มีมีการเหมือนว่าชินจังอ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยมีเพิ่มตอนใหม่เข้ามา แต่ผมคิดว่าอ่ามันเหมือนว่าจะมีข่าวลือมาแต่ก็ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่าที่เขาหยุดอ่าผลิตชินจังไว้เพราะว่าคนเขียนน่ะเสียชีวิต นะครับผมก็เลยแบบว่าหยุดทำไปแล้วก็กลับมาทำใหม่นะครับ แล้วก็มีนักพากย์คนใหม่ พร้อมตอนใหม่ ผมก็ดีใจมากแต่ตอนแรกยังไม่คิดว่าเป็นนักพากย์คนใหม่นะเอาจริงๆพอรู้สึกดีใจมากวิชินจังกลับมาแล้วแบบ โอ้โหรอดูเลย เพราะว่าดูตอนเก่ามาแบบเยอะมากๆนะครับ แต่พอได้มาดูตอนใหม่แล้วอะ เฮ้ยเสียงพากย์ใหม่วะ เอาจริงว่าผมแทบร้องไห้เลยอะ มันไม่ได้จริงๆเสียงพากย์มันไม่ได้จริงๆมันแบบ มันไม่ได้วะมันดูไม่ได้อะพยายามดูแบบ พยายามดูไปหลายๆตอน ไม่ได้จริง แล้วก็ลองกลับไปคิดทบทวนดูว่าเฮ้ยหรือว่าแบบ ตอนใหม่มันอาจจะเกิดจากว่าแบบ เขาคิด เนื้อพล็อตเรื่องมาไม่สนุกเหมือนแบบคนก่อนที่เขาคิดไว้หรือเปล่าอาจจะมีส่วนนะครับแล้วก็ผนวกกับขอโทษจริงนะคือพอได้นักพากย์คนใหม่มา คือเหมือนว่าอรรถรสในการรับชมอ่ะความสนุกอ่ะมัน มันน้อยลงไปเยอะมากๆทุกคนน้อยลงไปเยอะจริงๆนะครับ ก็เลย ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูเลยจริงๆนะครับตั้งแต่มีตอนใหม่มาแล้วก็มีคนพากย์ใหม่มาไม่ดู มันเหมือนมันช้ำใจทุกคนช้ำใจว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่เอาคนพากย์ คนเก่า นะครับมาแบบเฮ้ยมาพากย์วะ คืออยากบอกว่าคนพากย์ อี วี เอส กับคนพากย์ช่องสามคือคนละคนกันแต่ ผมดูแล้วไม่รู้สึกแบบตังหงิดใจเลยว่า มันนักพากย์คนนะคนละนักพากย์ แต่มันสนุกเหมือนเดิมทุกคนอืมมันสนุกเหมือนเดิมแต่พอมานักพากย์คนใหม่แกะกล่องจริงๆอะนะพร้อมตอนใหม่อะ มันความสนุกมันหายไปเยอะมากผมพูดได้เลยว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความสนุกนะครับ อืม ผมก็เลยแบบช้ำใจเลยหาตอนเก่าดูซ้ำวนไปขำคลิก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 ผมไป คือแล้วก็มีอยู่พักหนึ่งนะคือทาง ติ๊กต๊อก เนี่ยคือกำลังมาเลยแล้วก็ เอ่อมีคนเอาชินจังตอนเก่าแล้วคนภาคเก่ามาผมก็รู้ เฮ้ยได้ดูแต่ก็ถูกลบไปเพราะอาจจะเป็นเนื่องจากลิขสิทธิ์นะครับ อืมคือผมจำได้ว่าตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นมันยังไม่มีภาคใหม่นะ ขนาดว่าคือผมอยากดูตอนใหม่มากๆนะ ตอนนั้นนะก่อนจะไม่มีตอนใหม่ณปัจจุบันนะคือไปเจอ ภาคภาคหนึ่งที่เป็นอ่าตอนที่มิซาเอะคลอดฮิมาจัง แต่บังเอิญมันไม่ใช่ทีมภาคของ อี วี เอส กับ ช่องสาม ผมก็เลยไม่ได้ดู เพราะว่า มันไม่สนุก เลยเสียดายตอนเหล่านั้นมากที่ อี วี เอส กับช่องสามไม่ได้พากเอาไว้นะครับ นอกนั้นน่ะถ้า อี วี เอส กับช่องสามภาคเนี่ย ผมคิดว่าผมน่าจะดูหมดทุกตอนแล้วจริงๆ คือดูซ้ำยังไงมันก็ขำเหมือนเดิมอ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ชินโนสุเกะ อ่า โดนมิซาเอะต่อว่าขับไล่กัน หรือว่าเป็น เป็นตอนที่แบบ เอ้ย ไปฝึกขับรถ มิซาเอะฝึกขับรถ แล้วก็ชินจังมาก่อกวนนะครับ มันสนุกทุกตอนจริงๆ มันมีหลายตอนที่มันสนุกมากๆ มันก็เลยแบบ พอมาเจอนักพากย์รุ่นใหม่จริงๆ มันก็เลยแบบว่า มัน drop ลงไปเยอะมาก ก็เลยแบบ เออ ไม่ดูก็ได้วะ ก็แบบเหมือนช้ำใจอ่ะ แล้วก็ เออ ไปดูตอนเก่าเอา อย่างเงี้ยฮะ จริงๆนี่ผมรู้สึก รู้สึกจริงๆจริงๆนะทุกคน เออ แต่พอมาเนี่ย เมื่อเดือนสองเดือนเนี้ย ผมเริ่มกลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากอะไรมากระแสชินจังมันมาเว้ย มันมีแบบว่า เอ๊ะ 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 ชินจังใช่ไหม หรือว่าจะเป็น เนี่ย เธอจะโกหกกับใครไม่ได้นะ แต่เธอโกหกกับ คุณป้าข้างบ้านตัวเองไม่ได้นะ อะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็เลยแบบ แล้วก็มีคลิปสุดท้ายที่ผมแบบเปิดใจดูอีกหนึ่งรอบ คือคลิปที่ช่องยูทูบช่องหนึ่งอ่ะ คือเขาจะเป็นคลิปแนวแบบ อ่า การพวก เขาเรียกว่าตีราคาบ้านของละครในญี่ปุ่น เช่นตีราคาบ้านของโคนัน ของโนบิตะ ของชินจังว่าที่บ้านของแต่ละตัวการ์ตูนเนี่ย คือราคาในแต่ละบ้านมันเท่าไหร่ และและฐานะของแต่ละบ้านเนี่ย สามเรื่องเนี้ยมัน มันคืออะไร มันก็เลยเลือก เฮ้ย หรือว่าแบบ จะลองกลับ ไปดูดีวะ เพราะว่าตอนนี้มันมีช่อง YouTube ของช่อง ป๊อปใช่ไหม อ่า ที่เอาชินจังมาฉายใน YouTube เฮ้ย ลองเปิดใจ ลองดูอีกรอบนึง เฮ้ย แต่รอบนี้มันรู้สึก มันรู้สึกดีขึ้นว่ะ จริงๆ ผมรู้สึกแบบ เฮ้ย ดีขึ้นน่ะ รู้สึกแบบ ความสุขที่เราเคยดูชินจังมันกลับมาอีกครั้ง แต่ แต่พูดเลยว่ามันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมที่ คือต้องยอมรับว่าความรู้สึกเดิมๆที่ฟังเสียง อ่า เดิมๆของคุณพ่อเดิมๆมันยังอยู่ในหัวผมตลอด มันคือพูดเลยว่า อ่า คนนักพากย์คนเก่าอ่ะ มันคือตำนานจริงๆ ตำนานที่แบบ ไม่มีใครสู้นักพากย์เหล่านี้ได้เลยทุกคน มันก็เลยแบบ เออ มันรู้สึกแบบ เฮ้ย แบบ ความขำตัวโยกของเรา มันเริ่มกลับมาอีกครั้งนึง มันเริ่มเหมือนเปิดใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าผนวกกับว่า คนเขียนบทอ่ะเขาน่าจะเขียนบทปรับให้มันแบบเออดู smooth ขึ้นหรือเปล่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนพากย์คนใหม่อาจจะแบบว่าอ่ามีการมีความชำนาญในการพากย์มากยิ่งขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้เอ้ยเนื้อเรื่องมันดีขึ้นด้วยแหละผมว่า แล้วก็ นักพากย์อะมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ ต้องขอบคุณนักพากย์มากๆที่เอ้ยมีการพัฒนาตัวเอง ขึ้น แล้วก็เหมือนว่าทำให้แบบผมมาที่ เคยฟังของ อี วี เอส มาตั้งแต่แบบอนุบาล หรือว่าจะเป็นช่องสามตั้งแต่อนุบาลจริงๆ กลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ ติดตามอีกครั้งหนึ่งต้อง ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ที่เออมีการพัฒนา ในทุกๆด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเนื้อเรื่องเอง หรือว่าด้านนักพากย์เองที่แบบที่ทำให้ smooth ขึ้น ก็นั่นแหละครับ ผมก็เลยออกมาพูดนี่แหละ คือเหมือนพูดเปิดใจแล้วก็ เขาเรียกว่า เปิดประตูดูชินจังอีกครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่าเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อืม แล้วก็ที่จริงผมเข้าไปอ่านในพันทิป อยู่ช่องหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าผมเข้าใจแล้ว ผมพอเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่เอานักพากย์คนเก่ามานะฮะ อันนี้คือไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหนนะ แต่ผม อ่า อ่าน อ่านก็พอเข้าใจได้แบบนี้ว่า คือ ช่องสามเนี่ยได้รับลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นมานะฮะ เฉพาะถ่ายทางทีวีเท่านั้น ทีมพากย์ก็เลยเป็นของช่องสาม แต่ของ อี วี เอส เนี่ยได้ลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นนะฮะ จัดจัดจำหน่ายเนี่ยใน ดี วี ดี และ วี ซี ดี และเนื่องจากว่าการจะติดต่อนักพากย์ทีมช่องสามเนี่ยมันต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงกว่าทีมพากย์ทั่วไป เขาก็เลยต้องหานักพากย์ทีมใหม่ อืม ผมก็พอเข้าใจแล้ว อ๋อ มันเป็นเพราะแบบนี้เองทำไมถึงไม่เอานักพากย์คนเก่ามาพากย์ นี่แต่นักพากย์ อี วี เอส ก็ยังอยู่นะ ก็ลองเชิญเข้ามาดูไหมอ่ะ <laughs> ก็ยังอยากฟังเสียงเขาอยู่นะ แล้วก็แบบ เออ อี วี เอส แบบปล่อยฟรีได้ไหมอ่ะ ปล่อยฟรีให้แบบ เออ ตอนเก่าๆที่นักพากย์ อี วี เอส พากย์ไว้อ่ะ อยาก อยาก อยากดู อยากดูจริงๆ ทุกคนมันคิดถึงนะครับ มันคิดถึงจริงๆ อืม เพื่อนๆรู้ไหมผมกว่าจะเปิดใจดูพากย์เสียงใหม่ได้ ผมเปิดใจนานมากๆนะ ผมไม่แตะไม่ดูเลย ผมคิดว่าเกินสองปีนะ เกิน สองถึงสาม ปีนะ ตั้งแต่ อ่า มีเสียงพากย์ใหม่เข้ามา เพื่อนๆลองมานับดูว่าตั้งแต่เริ่มเข้ามามันมีกี่ปี แล้วผมแบบพอดูไปสักสองสามตอน คือผมดูผม ผมรับไม่ได้จริงๆกับเสียงพากย์ใหม่ ผมเพิ่งรู้ผมรับไม่ได้ ผมก็ไม่เปิดดูอีกเลยจนมาถึงวันเนี้ย วันเนี่ยเดือนเนี้ยเดือน ปลายเดือนพฤษภา แล้วก็มิถุนายนเนี่ย ผมเพิ่งเริ่มเปิดใจดูแล้วก็ เออ มันดีขึ้นจริงๆทุกคนก็เลยเปิดใจดูก็มีประมาณนี้ทุกคน ทุกคนมีความเห็นยังไงก็ ลองเม้นต์กันมาได้นะครับ ว่าเฮ้ยที่ผมพูดเนี่ยมันมีใครคิดผมบ้าง หรือคิดแตกต่างกับผมเนี่ยก็ แสดงความเห็นกันมาได้นะครับผมก็ เปิดรับฟังทุกคนนะครับผมอ่าถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่อง MR.Kai ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดใจอ่าแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจเพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างของเรานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บู